ทำไมข้าไม่เห็นสองคนนี้ทำ quest เลยนะ เนซึโกะกับกิยูน่ะ กิยูเจ้าไปอยู่ไหนมาน่ะ
ข้าเดินข้าข้าเดินตามเนสโกะ
โอ๊ะนั่นไงว่าแล้วเชียวข้าบอกแล้วว่าต้องเป็นสองคนนั้นน่ะ ตอนที่ข้าพูดน่ะขนตูดสองคนนั้นลุกน่ะข้าสามารถมองเห็นได้ ข้ามีสองความสามารถน่ะเจ้าไม่รู้เลย ตอนนี้ข้าก็สามารถมองใต้เสื้อผ้าของเจ้าได้นะ ขนตูดเจ้าก็ลุกเหมือนกันนะตอนนี้น่ะ
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ
ไอ้พวกชั่ว ทำ quest ให้ดูก่อน โอ้โห perfect มีใครปิ้วๆเหมือนเราไหมวะ หยุด <coughs> หาคนปิ้วๆได้ก่อน ทำจริงปะเนี่ย อ้าว ทำจริง ชิโนบุไม่เป็น <laughs> โอเค <coughs> ไปไหนก็ไปเลยไอ้ชั่ว สาวน้อยมากับข้า มากับข้าหน่อย ดีมาก เจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์ใช่ไหมดีมาก เดินมากับข้า เดี๋ยวข้าจะทำ quest ให้ดูเนี่ย อ่ะ ดูอยู่นะ โอเค <coughs> เจ็บคออ่ะ <coughs> กินน้ำแป๊บ ทันจิโร่ก็ไม่ได้เป็น <coughs> อุ้ยเจ็บคอ โวยวายจัดเจ็บคอ อะ มันไปตายตอนไหน <laughs> แล้วดู แล้วดูภาพคิว
เนี่ยคือ quest สแกนนะ ใช่ไหมจ้าเดสโกะจัง
เอ้ายังไม่มีคนตายดีกว่า
ฉันก็มีเหมือนกัน มี quest สแกนนะจะมี quest สแกน
อืม ฉันมีไอ้โง่เดินตามตั้งตัวหนึ่งเนี่ย
แกว่าใครโง่ฮะ
เอ็งไง ไอ้มนุษย์โสโครก
ฉันมี quest สแกนนะทุกคน
ไม่ได้เป็นอสูรแต่อยากฆ่าแม่งมากเลยแหละรำคาญ หืม ไม่ทำจริงว่ะ มันสแกนเสร็จแล้วโอ๊ยกระตุกทำไมมันกระตุกจัง <coughs> โอเค ก็รู้แหละว่าไม่ได้เป็น อ้าว ยังไม่เสร็จอีกเลย เต้นให้กำลังใจก่อน <laughs> เต้นให้กำลังใจก่อน
เราไปสแกน เอ๊ะ เอ็นมูซัง
ไม่นะทันจิโร่เจ้าบ้าเอ้ย ฉัน
อื ม
ฉันน่ะเจอศพทันจิโร่ที่ห้องไฟน่ะ
ทำไมข้าไม่เห็นสองคนนี้ทำ quest เลยนะ เนซึโกะกับกิยูน่ะ กิยูเจ้าไปอยู่ไหนมาน่ะ
ข้าเดิมข้าข้าเดินตามเนซึโกะจาก
สองคนนี้น่าสงสัยนะข้าว่ารอบเนี้ย
ข้าอยู่ทางด้านขวา เนซึโกะก็อยู่กับเซ
impostor เดินด้วยกันนะ
ข้าว่าเนซึโกะอยู่กับเซนิสึตลอดแต่ท่านอยู่ไหนล่ะคุณเอ็นมุ
ข้าอยู่กับชิโนบุตั้งแต่ต้นเกมยังไงล่ะ เขาก็ยืนยันว่าข้าทำ quest จริงๆ
และเขาจะรู้ได้ไงว่าพวกเจ้า
เขามี quest สแกนไง
และเอ็นบุกับ ไม่ใช่ว่าเจ้าสองคนนั้น เอ่อ
เริ่มแล้วไง เจ้าเริ่มจะโบยข้าแล้วสินะกิยู
แต่ฉันน่ะ มีข้อมูลที่สำคัญจะมาบอกนะทุกคนจำตอนที่ ออกซิเจนมันรั่วได้ไหม
<coughs> จำได้
ฉันน่ะ เห็นอิโนสุเกะเดินมาแต่ว่า ไม่เข้าไปในห้องนั้นเพื่อใส่โค้ดน่ะเขาทำแบบว่าลับๆล่อๆน่ะ
เรนต้องเอา
ใช่ไหมอิโนสุเกะ
เรน
ฉันน่ะเห็นนายไปป้วนเปี้ยนแถวนั้นแต่นายไม่เข้าไปแก้ ทำไมถึงนายทำไมนายถึง รอให้ฉันเข้าไปแก้ล่ะอิโนสุเกะ
แต่คิวไม่สงสัยโนสุเกะนะ
เจ้าบ้าเอ้ยมีแต่พวก
แต่ข้าสงสัยกิยูน่ะ
ไม่
ข้ามั่นใจว่าเป็นกิยูน่ะ
หนูมีโอกาสสัก
มูมูเจ้าว่าไงน่ะ
อยู่ทำ quest อ่ะ
กิยูทำ quest เหรอ อืม จริงเหรอที่เจ้าไม่ใส่โค้ดอะ
หมดเวลาแล้วแน่
เซนอิสึก็เห็นเขาทำ quest ใช่ไหมตอนแรกน่ะ มันพูดไม่ได้อีกแล้ว อ้าว อ้าว เออ เออ เอ๊ะ <laughs> คิดว่ามันมีอะไรแปลกๆ คิดว่ามันมีอะไรแปลกๆ เอาไงดีวะ มองหน้ากันดิ มองหน้ากันดิ ยังไม่มีใครโหวตเลยแต่ตายแล้ว
Five minutes later.
มองหน้ากูอีกแล้ว <laughs> ไอ้ ไอ้บ้า อย่ามามองหน้าข้านะ เสร็จแล้ว คิดว่าเนซึโกะแหละ รอบเนี้ยเนซึโกะแม่งใช่เลย เนซึโกะเจ้าใช่ไหม ไอ้เต้าตัวเล็ก ไอ้เต้าถั่วน้อย มองหน้าข้ามาเดี๋ยวนี้เนี่ย แล้วบอกจะ อ้าวพยักหน้าให้ด้วย แปด สอง สอง หก สี่ สาม เสร็จแล้ว โอ๊ะ นั่นไงว่าแล้วเชียว ข้าน่ะ บอกแล้วนะว่าสงสัยสองคนนี้น่ะแต่ไม่มีใครฟังข้าเลยน่ะข้าสังเกตแล้วว่าสองคนนี้น่ะเขาไม่เอามือทำ quest เลยน่ะแต่ก็ไม่มีใคร ไม่มีใครเชื่อข้าน่ะ ข้าบอกแล้วว่าต้องเป็นสองคนนั้นน่ะตอนที่ข้าพูดน่ะขนตูดสองคนนั้นลุกน่ะข้าสามารถมองเห็นได้ข้ามีสองความสามารถน่ะเจ้าไม่รู้เลยตอนนี้ข้าก็สามารถมองใต้เสื้อผ้าของเจ้าได้นะขนตูดเจ้าก็ลุกเหมือนกันนะตอนนี้น่ะ
ทำไม
<laughs>
ทำไมข้ารู้สึกไม่ดีเลย
ข้าไม่นึกว่าเซนส์ข้ามันจะแรงขนาดนี้น่ะนะ สองคนนี้น่ะแทบจะไม่ได้ทำ quest อะไรเลยน่ะแค่มายืนโง่ๆเหมือนคนอื่นเฉยๆน่ะ <coughs> เชื่อข้าหรือยังล่ะทุกคน
เดี๋ยวกูมา report แล้วกูตายอย่างนั้นเหรอเนซึโกะจ้า
<laughs> อาระอาระข้าว่า sense ข้าก็แรงอยู่พอตัวนะข้าก็บอกแล้วว่าเป็นสองคนนี้น่ะขนตูดเขาลุกตอนข้าพูดน่ะแต่ไม่มีใครฟังข้าเลยน่ะ ข้าก็บอกแล้วว่าเป็นสองคนนี้น่ะขนตูดเขาลุกตอนข้าพูดน่ะแต่ไม่มีใครฟังข้าเลยน่ะมุย
การซื้อใจของเธอจะเป็นที่จดจำ
มุยเอ็งไปเห็นมันทำ quest ตรงไหนวะ เขาว่าเขาอ้องไปแล้วน่ะเขาอ้องไปแล้วน่ะ มึงก็ไม่ต้องอินกับโลขนาดนั้นก็ได้
ฉันไม่ไหวเลยใช้ไม่ได้เลยต้องโดนปู่จ๋า
มึงก็ไม่ต้อง roleplay ขนาดนั้นก็ได้ปะ โอ้โห swap card swap card swap ชีวิต กูหลังงึดจริงๆแม่งทำเหม่อใส่ด้วยชั่ว พยักหน้า พยักหน้าใส่ อีเซนนี่เสียงแม่งทะลุมาเลย กิยู เรามาเป็นเพื่อนนายแล้วกิยูมาเราอยู่เป็นเพื่อนนายเอง มา เฮ้ยทำไม scroll เมาส์ไม่ได้รอบเนี้ย เออ เฮ้ยเรามี scroll เมาส์ไม่ได้ อ๋อได้แล้วได้แล้ว ได้ปะ เกิดอะไรขึ้นอะ
อะไรขึ้นสิที่สุด
โอ้ยชิโร่
มุยเนี่ยหายไปไหนมาเหรอจะว่าไปน่ะ
ท่าน ท่าน ท่านไม่ได้บอก ข้าไปดูหมามา
นี่เจ้าเพิ่งกลับมาเหรอ นี่ข้าคุยกับเจ้าเป็นชั่วโมงเลยนะ
ท่านท่านหายออกจากอาการเหม่อได้แล้ว
ขามันสั่นจนจะไม่อยากจะเดินไปไหน
อ่ะขอนอกเรื่องเมื่อกี้หมา หมาผมป่วยผมต้องออกไปดูพี่ผมเลยนั่งอยู่ในห้อง
เฮ้ยเซนิสึ เซนิสึ นายไปกับฉันกับเนซึโกะไหมล่ะ
อืม
ไปกับฉันเถอะนะฉันมีสแกน
แล้วแล้วมันจะแล้วมันจะกด emergency ทำไมน่ะ
ใจก็ได้นะ
คือฉันน่ะเห็นคุณมุจิโร่อยู่ในห้อง
แต่
ปฏิกรณ์อะพลังงานนิวเคลียร์
ปฏิกรณ์
แล้ว
ใช่
อ่าฮะ
ฉันฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะตา ตาฟาดไปหรือเปล่าแต่เหมือนเห็นคุณมุจิโร่โผล่มาจากท่ออีกแล้วแหละ
ทำไม อีกแล้วเหรอ
นายไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม
ไม่ได้ตาฝาดจริงๆใช่ไหม
ฉันไม่แน่ใจนะมันเป็นจังหวะที่ฉันหันสายตาไปพอดีนะฉันไม่แน่ใจนะแต่บอกให้เป็นข้อมูลนะฉันตายอ่ะคุณมุจิโร่คือใช่
<laughs> ไม่รู้ว่าโหวตไว้ก่อนเลย
อ่า
แล้วก็
เออฉัน
กิย
แต่ฉันไม่ได้
ู
สับสน
กิยูนี่รูดการ์ดกับเรา
ฟันธงนะทุกคน ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ไม่รู้เหรอ
ยังไม่ออกเสียงโหวตแล้วกันนะ
เพราะว่ามันก็ไม่มีใครที่ควรจะเป็นแล้วอะ
จิโร่ขอบใจนะ
แล้วก็อิโนสุเกะอะ
นายไปกับฉันเถอะ
คิดว่ามุยนั่นแหละเป็นมุยอะเป็นคนนึงไม่งั้นก็น่าจะฆ่าได้คนหนึ่งแล้ว แล้วก็ แล้วนอกนั้นก็ไอโงะ ข้ารู้นะว่าเจ้าเป็นนะ ข้ารู้นะว่าเจ้าเป็น เจ้าน่ะเป็น ข้ายืนยันว่าเจ้าน่ะเป็น เจ้าน่ะเป็น ลอยลอยโชว์ก่อน <laughs> เจ้าสงสัยมันฆ่าใช่ไหม <laughs> ลอยตามด้วย <laughs> แต่ว่าอีเซนอิสึเนี่ยคิวยังไม่เห็นนางนางทำ quest อะไรเลย ดูว่านางทำหรือเปล่า อือหือ เอ้าเอ้า อืม อืม คุณชิโนบุเนี่ย ตอนออกมาจากห้องพยาบาลคุณมุยได้ออกมาด้วยไหมครับ
เปล่านะคะ เหมือ
อืม ผมสงสัยเขามาตั้งแต่ตามเมื่อกี้แล้วเนี่ยขนตูดผมนี่ลุกชูชันไปหมดเลยเนี่ย ใช่ไหมครับคุณมุย
ไม่ใช่คุณชิโนบุ
ผมสามารถพิสูจให้คุณชิโนบุได้นะ
ทันจิโร่ก็ไม่ได้เป็นนะ
แต่ใช่คุณโคโช
ทันจิโร่ก็ไม่ได้เป็นผมสามารถพิสูจให้เขาได้เช่นกัน ทุกคนเชื่อผมหรือเปล่าเนี่ยตานี้เนี่ย ต้องเชื่อผมแล้วนะ
กัน
ไอ้เจ้ามุย ต้องนายแล้วแหละ
อาร่าอาร่า
เออ ว่าแต่มุ้ยนี่ใครวะ
ไอ้ผมดำยังไงเล่า
ท่านเสาหลักเสาหลักหมอกไงเสาหลักหมอกคนนี้เนี่ย
อ้าว
เจ้าไม่ได้ศึกษาเลยหรือไงเนี่ยรีบโบสเร็วๆ
ฉัน ไม่แน่ใจเลย
โหวตใครกันเลือกค่ะเพิ่งกลับมา
<laughs> เอาเอง
ท่านเหม่อลอยอีกแล้วเหรอเนี่ย
ข้าข้าไปดูหมามาจริงๆหมามันป่วย
เอาชิบหายแล้ว ต่อให้จะใช่หรือไม่ใช่ก็เถอะ ลาก่อนนะ
เขาไม่ได้สติแล้ว
ส่งคอละ
เขาเขาเสียตินะเขาว่า
ขาดอิสโกะได้ลงคอ
<laughs> นั่นไง เซนคิวโคตรแรงอยู่บอกเลย
เดี๋ยวสินะ
แล้วก็
อิโนสุเกะมันหมายความยังไง
แล้วก็อิโนสึเกะเนี่ย ข้าเห็นเจ้าวิ่งไปวิ่งมาไม่ทำ quest สักทีนะฮะ
หมายความว่ายังไงกันนะอิโนสุเกะ
กดไม่ได้เนี่ยคือ
ใช่ไหม
โอ้ยแกพูดมารำคาญ
ใช่ไหม
ถึงเขาจะเป็นคนก้าวร้าวอย่างนี้แต่เขานุ่มนิ่มขึ้นเลยนะ
นุ่มนิ่มเหรอ หมายถึงตรงไหนอะ
เออหน้ากากหน้ากากเขาแหละหน้ากากเขานุ่ม
ตูด ตูด
เออ ใหม่นะอินโนสุเกะ
ลาก่อนไอ้หน้าขน อื้อหือ ไอ้อาระอาระ
ท่านเนี่ยเซนแรงจริงๆเลยท่านอสูร
ข้าว่าตาหน้าเนี่ยข้าตายก่อนแน่เลยวะ <laughs> ข้าว่าตาหน้าข้าจะโดนข้าปิดปากแน่เลยวะ
ท่านอสูร
<laughs> ข้าโดนข้าปิดปากแน่ ตาหน้าเนี่ย
โอโยกะทำไม